สบายดีสบายดีพ่อแมพี่น้องเมื่อกี้มาอยู่เฮือนแมต่กกขามพวกมันปงใบใบนะไม่ถนะ,นะเนาะกกขามนะเออ สบอกายง่ะันเนาดีเนี่ยแม่ทถาวสบายดีล่ะอืมืมแหงบ่ข้างอันงกันเดินกับทามข้าวทามข้าวหาะอยูออขอดูสะเออหน้จังไปไปขอกมีแห้งก็แบบขอด้ายุัพ่อขอด้าอนพ่อัวสขอหัวอะไรนี่ตีรองบระศาสตร์ประสาบมีเขขนไม่นาทางเห บ่พ oh, uh, uh, uh. ักเบื mm. na, oh, uh, ่อทนไอเก็มาทำมาทำสิหนักันมาทังเลยโอ้ยบังเองทั้งบอลบอลบอจะนอเนี่บอลใเขาดีโพ้แต่ว่ามีตะเ่อนขั้วเนาะจังหวะใช้แดดของกินขอยเอามาให้ว้านเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องมาหาเม่เว่าแต่ว่าบ่พอะบกพาเพิ่น เราไปสื่อเนีย่ยไปสื่อเนื้อกินไปหาไปหาอันนั้นไปหาสื่อคลองคายแล้วอ่ะน่ยพี่นอ้องเราก็บ,บันนี้ยูจะสื่อขึ้นกันเนี่ยไปื้วยขึ้นกันเมื่อ <c oughs> กี้สื่ออันนั้นสื่อไข่ครับมีแล้วก็นุ่มสื่อมะห้อันนี้ <c oughs> เงินกับเป็นเงินของอันเมวิไลวันที่เมวิไลวันแล้วฝากไว้เต้ดนนเนี่ยเนาะเมื่อกี้ก็คอยทยอยเอามาให้สื่เครื่องที่ยังมาให้อ่าหนางบวงอยูไปห่อยไม่หงใจแหละอลังจจาวงเงินมความสื่อเคร่างั้นจังหวัดตัวน้อหัวเหืนะฮพันือพันตารางงเสือมังมอสื่อืงจะเลือองหนอยที่ผู้ว่านยา con không không nhân không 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 cái không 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 อกหนา่ยหน้าก่อนข้างมมีเงินที่สื่อนี่ของอันนันเดอเมเดอร์ของเมมีได้วันเป็นกระทามข่าวทามข้าวห้เจ้าแต่ก็เอ้ยให้แล้วก็ทามข่าวทามข้าวอยู่ขอเมตุกับฝากทามข่าวทามข้าวฮะซึ่งเอ้ยทั้งเมมีได้วันงเอ้ยให้ของกบผัวนบุตรสองข้งจของกบผัวเออบอ พอแปนองมือซาะูแบบไอผงมือไม่แฮงเลยสามนกว่าสามนเกงคือทัวหัว่าบาเงินหาขังกูยังทางเธือมากรายวม่เธือมากคือ่พออะอผมือก็เนบบกูรมืไม่แฮงกมานี้ก็คิดาชิบพ่อจะได้นี่ไปขาย้รเอไยังงูเปนเงือกกระโไปขายเครื่องเหรอโอ้หลอกกระเจียวเา โอ๊ยโอึดอยู่แถวขางเพื่อนคอยแห้งป่ามันแต่ว่าป่ามันแบบลไม่แต่ดอกกระเจียวได้อยู่หลังเขื่อนดอกกระเจียวแม่า้องออกอกเอยนี่ว่านำกินเหรอนำกินไม่เท่า ฝนสาดเขาทาั้งนี้วะเขาเลยทั้งนี้นนี่เอาลังกระซีกระผายางมากางว้นี่นาะนี่เนี่ยมันสาดเขาทาั้งนี้เนาะฝนเงินไฟเราดังไฟอยู่ในเด้คอยอันนั้น คอฝากเงินใบน้าเมฮันเอหาทิพพัฒนโดยฝากให้เขาเออเลยตาหน้าขอหายตาเฮงใจเท่าไรไม่เถอาค่ะคาเฟเบิร์เบิ่งนคอยฝากมาหาทิยัฒเากื้งิน้าหาเร่องอะไอืมดูไปเบินเง็นแสนนึงฝากมาให้คาไฟ่เอนั้น อไปอย่างไม่อยางแน่เขาก็เลยฝากเอาเนี่ยเราเราบอกอยู่คอยคอยมาว่านี่ระหว่างเชียหกสิบเจ็ดเปลี่ยนกันเสียร์คนละเดือนปูไปเรื่อยวันนี้ไม่เทอะืปูไปแล้วแล้ว่ามีปูมานน็อตยันเขาแบบเขาไม่รอดเลยเขาทำไม

มีแต่เบื้องนี่แดดฝน,นสาดก็ขามแก่ี้พี่นนอะบรลบง่ายเล้วก็ขามนี่เพราะมันเหนียวยัง <c oughs> งเ่า่าเอาเป็นเปล่้อกุ้งล่างก็นอ่ะขัางอังแตหม้อะมาใส่ไดและมาหม้ยใหญ่ไปใส่ได้ได้ <ไป S 1> เป็ืม้อกุงอ่ออมันคือเปหว่ล้ง มีอันบ่ละเปล่นัวเจ้าว่าเกลือมาจากเกลือมันก็เป็นฟองอย่เียอ่ะรมบริตายที่ใส่ๆบเให้ยั้งห้มอ่ะก็คือเขาจึงกลายเป็นอะไรหล้อเกอมากเกลือหนแบบงหมนก่อนแบบหมอนใ่หอจ่ห่อนเสร็จเหมือน็าเงินคขอถายหมือนขายให้มือ่หเสรจให้กับดา อารมณ์จากกระเบ็ดเปิดเบิดขึ้นดีมันมันก็นาวก่นาวอยู่บ้าเหมือนมันห้อนอ่าไ่ได้นาวกับกระเบิดเนาะขัดพุ่งกกของไปเิดขัดพุ่งกกหาแตหอนแไมันเมืยนเนี่ยมันมือเหมือนคนรับหัวมือเปลี่ยวถุนนอหมอดใส่เ่ไปลมาหออยู่ถุนอลุกตกเลือบโ้ดช่วยห่อเางคุณมาเิง

ดานฝมาห่อยงานั่นค kh kh ือเนาะเปนั่งบกซื้อเจาะนี่ก็เขาสูระดูฝนเนาะกับกรโบอึดเนาะมีเถาเนาะค้องขายพอได้ขายอย่าที่กันไปช้าซื้อหายงไงข่าค้ายันเงินสือหาซื้อซื้อผ่าซื้อผ่เมโอ้ยคนมาลแล้วเื่อคาอะตายวันก็จะเจอกเ่อือซื้อผ่าือกระจก ต่หายใหาพันบึลลุ th th ่ตายูไใจกำลั่หลังหลังกำลังหายหันวิงวิ่งะิ่งวิ่งหันเมื่อกันหนุ่มคือหนุ่มสาวแม่ข้าวจ่าหันใจบ่คือข้าวจ่าหันใจบ่ ขนาดห้าข,ข้อก็งเออทำได้ห้าแสนกินหนึ่งล็อกเป็นกับบอยู่แล้วแลก็ให้หาเพิ่มล็อกกับนึบ่งหนอนี้นุ่มอันนี้เ็น,น,น,มมเน,นบวแห้งนอกนี่นุน่มอันนี้นี่นุน่มตัวนั้นพูนตัวข่กยจับกินทำาีิต์กับข้างหลังครัเอืมนุ่มตัวข่ซื้อมาให้กินทำาิสต์เนเพ้งเลยนะตัวนี้เด็กตะซอยแท็กหนึ่งสิบแปดพันเท่านะเป็นกองกับกองหนึ่งสี่พันข้าวาย ซ่อมกั้งก็งานบ้าอืมทำานเนี่ยอันบางหางก็วาแบบหาครับนี่แหละมาตันให่หมาันี้มาเมื่อสอวันเดน้อน้อง่าเน้ออจะมามาลนหม่เถาเมื่ออะไรบบนี้เนาะเืออนี่แหเของคลองนี่กหะคลองเมคลองเมวิได้วันอห่โตแล้วก็ฝากทามข้าวทามข้าวหาเถิงเออยเถิงเม

เ่กรอูักินเาไปขายเครื่องต่อว่าบ่นขายอันนั้น่ะต่อกระเจียวเออ่จากเอาขอกเมื่อเขาจะสะสหางพอเป็นยังเราไม่เข่าเมา่าตมจึงเจ้าสีบอะไดกําไรอีกย่างหนึลงบว่ก็ลังนะกําไรบ่พ่อพันสองพันยขางกันคอยได้ลายันาบ่อยมันจูมมันก็จุ่มจุ่นี่แหละสองคนตกใหม่ยสิ แต่วนมันอชียจะตอกระเจียวซีแดงๆเออแดงอ่ะวัน่วักเชีวนะไปจากะมันไปหาเบิ่งหอมหวานไก่ห้าตุ่มห้าตุ่มเบิกกาบจากตุ่มเบิกกาบต่บไปห้าตุ่มทุกอ่ะห้าตุ่มาเราออกลังเขา้อนเขา gọi คือกอดงูเชี่ยวเขาบอกเลยก็เจ้าตอกโปงค้านเี่ยว เ่อมเทมท่อแอม,ม่เ่ากเมื่อนพันพีนองบันไปขอกันสิบนะเนาะสำหรับคลิปนี้กล่าวคำบาสบายดี